ทางไทยคมเองก็จะนำพวกภาพถ่ายดาวเทียมที่มีทั้งหมดในโลกนี้นะครับมาประมวลหรือใช้ Data Analytics นะครับแล้วก็ผสมด้วย เอ ไอ ในการสร้างแพลตฟอร์มที่เป็น solution ต่างๆนะครับที่จะช่วยเรื่องของสิ่งแวดล้อมกับสังคมนะครับเป็นต่อไปนะครับธุรกิจอวกาศตอนนี้นะครับ มันมีผู้ที่สร้างจรวด มากมาย สิ่งหนึ่งที่เขาต้องการก็คือฐานยิง นะครับเนื่องจากว่าเขาต้องการ ฐานยิงมากในการที่จะยิงดาวเทียมในอนาคตนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็มองว่าประเทศไทยก็เหมาะสมนะครับแล้วก็ไทยคมในฐานะที่อยู่ในธุรกิจนี้ มายาวนานแล้วก็เข้าใจแล้วก็มีการใช้บริการเรื่องของจรวดมา ตลอด สามสิบ ปีนะครับแล้วก็มีพันธมิตรทั่วโลกเกี่ยวข้องกับในธุรกิจนี้นะครับเราก็ จะร่วมกับภาครัฐนะครับในการดูซิว่าความเป็นเป็นไปได้นะครับในการที่จะใช้ประเทศไทยเป็นฐานยิงในอนาคตครับ สวัสดีครับ ปฐมภพ สุวรรณศิรินะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยคมจำกัดมหาชนครับ ทุกคนก็รู้เรื่องบริษัทไทยคมมายาวนานนะฮะ บริษัทเราเนี่ยก่อตั้งมา สามสิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เราก็เป็นผู้นำในด้านของเรื่องของสื่อสารดาวเทียมมาตลอดประมาณ สามสิบ ปีนะครับสามปีที่แล้วเนี่ยครับเราตัดสินใจที่จะเปลี่ยน ตัว vision หรือวิสัยทัศน์ของบริษัทให้ครอบคลุมถึงมากกว่าแค่ดาวเทียมนะครับ เราอยากจะเป็นผู้นำในเรื่องของ Space Tech ในภูมิภาคนี้ครับ Space Tech เนี่ยครับเป็นส่วนหนึ่งของจริงๆของ ธุรกิจใหม่ที่เกิดขึ้นในโลกนี้ที่เรียกว่า Space Economy นะครับ Space Economy เนี่ยเป็นธุรกิจใหม่ที่กำลังเติบโตอย่างมีสาระสำคัญนะฮะ ในทั่วโลกเนี่ยครับมูลค่าของ Space Economy เนี่ย มันมีมูลค่าประมาณ ห้าแสนล้านเหรียญ ยู เอส ปัจจุบัน นะครับแล้วก็ที่เขาคาดการณ์ก็คือว่าอีกไม่เกิน สิบ ปีนะฮะมันจะเพิ่มมูลค่า สาม เท่าเป็น หนึ่งจุดห้า ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะครับซึ่งทางไทยคมมองตรงนี้เป็นโอกาสในเรื่องของการเติบโตในเรื่องของธุรกิจเราใน chapter ต่อไปของของบริษัทนะครับครับ Space Tech นี่มันเป็นชื่อกว้างมากนะครับแต่จริงๆนะภายใต้บริการของ Space Tech นะครับมันประกอบด้วยประมาณ สี่ ส่วนนะฮะส่วนแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องของธุรกิจหลักของเราก็คือ core business ของเรา core business ของเราก็คือเป็นเรื่องของธุรกิจดาวเทียมนะฮะสื่อสารผ่านดาวเทียมที่เราเรียกว่าเป็นดาวเทียมวงโคจรค้างฟ้านะครับซึ่งเรามองว่าก็ยังมีบทบาทสำคัญในโลกนี้นะครับมันเป็นเพื่อเชื่อมต่อระบบอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ในทุกพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นธุรกิจหลักของเรานะครับส่วนที่สองของ Space Tech ก็คือดาวเทียมวงโคจรต่ำ นะครับก็ดาวเทียมวงโคจรต่ำนี่เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับแล้วทางไทยคมมองว่า ดาวเทียมวงโคจรต่ำเนี่ยนะครับเป็นเป็นธุรกิจที่สามารถจะมาเสริมธุรกิจหลักของเราได้ในอนาคตนะครับซึ่งเรามองวิธีการในการที่จะร่วมมือกับทางในทำธุรกิจตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องของเรื่องของพันธมิตรของกับดาวเทียมต่างชาติแทนนะครับก็อันนี้ก็เป็นธุรกิจที่สองนะครับ ธุรกิจที่สามก็เป็นธุรกิจที่เราเรียกว่า ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับเป็นดาวเทียมที่ ถ่ายภาพนะครับซึ่งตรงนี้หรือว่า Earth Observation Satellite นะครับซึ่ง Earth Observation Satellite เนี่ยเรามองว่า มันเป็นธุรกิจใหม่แล้วเป็นธุรกิจที่กำลังจะเติบโตอย่างสาระสำคัญนะครับ ทางไทยคมเองก็จะนำพวกภาพถ่ายดาวเทียมที่มีทั้งหมดในโลกนี้นะครับมาประมวลหรือใช้ Data Analytics นะครับแล้วก็ผสมด้วย เอ ไอ ในการสร้างแพลตฟอร์มที่เป็น solution ต่างๆนะครับที่จะช่วยเรื่องของสิ่งแวดล้อมกับสังคมนะครับเป็นต่อไปนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับซึ่งอาจจะเป็นธุรกิจที่เรากำลังศึกษาอยู่ก็คือเรื่องของ ตัว ธุรกิจที่เป็นฐานยิง นะครับเพราะว่าเรามองว่าประเทศไทยนะฮะมีจุดได้เปรียบเยอะในการที่จะสร้างฐานยิงในอนาคตนะครับก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรากำลังศึกษาอยู่ครับของ จี โอ นะครับก็คือปีที่แล้วนะครับเราได้ชนะในเรื่องของประมูลในเรื่องของวงโคจรสองวงโคจรนะครับที่ที่เขาเรียกว่าตำแหน่ง เจ็ดสิบแปดจุดห้า ตะวันออกกับ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดห้า ตะวันออกนะครับหลังจากเราได้ชนะประมูลแล้วนะฮะทางเราก็มี วางเงินนะครับในการลงทุนเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านนะครับในการยิงอย่างน้อยสามดวงที่ตำแหน่ง หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดห้า ก่อนนะครับเพราะเป็นเป็นตำแหน่งที่ต้องการความเร่งด่วนในการที่จะต้องมีดาวเทียมชุดใหม่มาเพราะว่าดาวเทียมชุดเก่ากำลังใกล้หมดอายุแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเรามีการลงทุนทั้งหมดเนี่ยสามดวงนะฮะดวงแรกเนี่ย จะเข้ามาสู่วงโคจรปีหน้านะครับแล้วก็ดวงสุดท้ายจะเข้ามาสู่วงโคจรเนี่ยฮะแล้วก็สามารถให้บริการได้ประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับก็ partner ที่เราได้มีการตกลงแล้วก็ประสบความสำเร็จในการสร้าง partnership นะฮะรายแรกก็คือเรื่องของ Global Star นะครับบริษัท Global Star เป็นบริษัทระดับโลกนะครับซึ่งอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับมีหน้าที่ในการให้บริการที่เราเรียกว่า Internet of Things หรือ ไอ โอ ที ผ่านดาวเทียมนะครับ ลูกค้าหลักของเขาของ Global Star ก็คือบริษัท Apple ที่ผลิต iPhone นะครับแล้วก็ Global Star เนี่ยเป็นพันธมิตรของเรานะครับเราได้เริ่มให้บริการบริการ Global Star ในประเทศไทยแล้วเนี่ยตั้งแต่ต้นปีนี้นะครับแล้วก็ ตัว Product ที่เราให้บริการก็คือตัวระบบติดตามนะฮะผ่านดาวเทียมในกรณีที่เรื่องของ ความปลอดภัยในการเดินทะเลเป็นต้นนะครับก็เป็นระบบติดตามที่สามารถที่จะเตือนได้ว่าถ้ามันมีภัยพิบัติอะไรต่างๆหรือว่าคนต้องการความช่วยเหลือก็สามารถใช้ตัวอุปกรณ์ตรงนี้ได้ครับ ธุรกิจ LEO นะฮะเป็นเป็นเป็นเทคโนโลยีใหม่ในโลกนี้นะครับแล้วก็จะมีบทบาทมากในในโลกนี้นะครับแล้วก็จะมีประโยชน์มากนะครับเรามองว่าเป็น LEO เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่จะมาเสริมแล้วก็เพิ่มความแข็งแกร่งของบริษัทไทยคมได้นะครับก็จะเป็นมีทั้ง G ธุรกิจ จี โอ ซึ่งเป็นธุรกิจหลักของเราแล้วก็ธุรกิจ LEO สองอันนี้จะมาเสริมกันนะครับในการที่จะสร้างในเรื่องของความหลากหลายในการให้บริการในในในตลาดไทยครับอ่าจริงๆมันไม่มาแทนนะครับผมคิดว่ามันเสริมกันนะครับเพราะว่าทุกทุกระบบนะฮะมันมีจุดแข็งไม่เหมือนกันนะครับถ้าสมมุติว่าเป็นธุรกิจที่ มีความต้องการที่เฉพาะเจาะจงประเทศนั้นนะครับแล้วก็อยากจะได้ค่าใช้จ่ายที่ถูกสุดแล้วก็สัญญาณที่แรงที่สุดดาวเทียมลักษณะ จี โอ จะเหมาะสมที่สุดนะครับ LEO เนี่ยจะเหมาะสมกับโดยเฉพาะในการให้บริการที่เป็นลักษณะเป็นเคลื่อนที่นะครับอย่างเช่นบนเรือบนรถหรือว่าบนเครื่องบินนะครับจะเก่งเรื่องนี้ครับแล้วก็สามารถถ้าจะต้องการให้บริการระดับโลกได้นะครับอันนั้นก็ LEO อาจจะเหมาะกว่านะครับแต่ก็เรามองว่าทั้งสองระบบครับมันเสริมซึ่งกันและกันนะครับแล้วแต่การใช้งานของผู้บริโภคครับก็จริงๆนะครับธุรกิจใหม่ที่เรามองว่าเป็นธุรกิจที่น่าตื่นเต้นมากนะครับก็คือธุรกิจที่ใช้ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายระบบมากในโลกนี้นะครับที่ถ่ายภาพดาว ถ่ายถ่ายภาพโลกนี้โดยใช้ดาวเทียมนะครับแต่สิ่งที่เราทำก็คือว่าเราเอาภาพถ่ายเนี่ยนะครับมาวิเคราะห์นะครับหรือว่าใช้ Data Analytics รวมถึง เอ ไอ นะครับในการสร้างแพลตฟอร์มใหม่ๆนะครับซึ่งเป็นประโยชน์กับตลาดของเรานะครับตัวอย่างเช่นนะครับ สิ่งที่เราทำกับประกัน ประกันวินาศภัยไทยนะครับก็คือว่าเราสามารถที่จะประเมินพื้นที่นาข้าวนะครับว่าจากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับประเมินว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ย เกิดเกิดอุทกภัยเรื่องของภัยแล้ง นะครับหรือว่าเรื่องของเรื่องของน้ำท่วมนะครับ บริษัทประกันก็สามารถช่วยเหลือทางชาวนาได้โดยโดยเร็วแล้วก็แล้วก็ให้ มีประสิทธิภาพสูงนะครับแล้วก็แม่นยำด้วยนะครับอันนี้ตัวอย่างนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เราได้ประสบความสำเร็จก็คือการใช้ภาพถ่ายดาวเทียมในการประเมินเรื่องของคาร์บอนเครดิต นะครับก็ตรงนี้เนี่ยเราได้มีการร่วมมือกับมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงนะครับในการที่จะใช้ภาพถ่ายดาวเทียมแล้วก็ เอ ไอ นะครับในการประเมิน การดูดซับของคาร์บอนในพื้นที่ป่า นะครับในป่าชุมชนนะครับตรงนี้เนี่ยเราได้ รับรองจากจากอบก.เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเป็นเครื่องมือที่สามารถที่จะใช้ในการประเมินซึ่งเครื่องมือนี้เนี่ยครับมันมีประสิทธิภาพสูงมากนะครับอดีตที่ผ่านมาก่อนที่จะมี เทคโนโลยีตรงนี้มาที่เราคิดค้นมานะครับก็ต้องใช้คนลงพื้นที่ในการประเมินในเรื่องของค่าต่างๆในการที่จะประเมินว่าป่าผืนเนี่ยครับ จะ absorb คาร์บอนมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยตอนเราใช้เทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยมันทั้งประหยัดเวลานะครับไม่ต้องใช้คนนะครับแล้วก็แม่นยำมากๆนะครับก็ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากนะครับสำหรับประเทศไทยในการที่จะก้าวหน้าในการที่จะผลักดันในเรื่องของการปลูกป่าเพื่อเพื่อคาร์บอนเครดิตครับครับอันนี้ครับผมคิดว่ามันเป็น business model ที่ดีมากนะฮะที่ทางไทยคมร่วมกับมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงนะครับ ทางแม่ฟ้าหลวงนะครับคือพันธมิตรของเรานะครับ มีหน้าที่ในการที่จะไป ร่วมมือกับป่าชุมชนนะครับในเรื่องของป่าชุมชนเขาก็จะดูแลป่า ในบริเวณหนึ่งนะครับการที่เราเอาป่าผืนนี้นะครับให้ป่าชุมชนดูแลเราก็เอาป่าตรงนี้ที่เขาดูแลนะครับแปลงเป็นคาร์บอนเครดิตนะครับแล้วเอาคาร์บอนเครดิตตรงนี้ไปขายให้กับหน่วยงานอื่นๆที่จำเป็นที่ต้องใช้คาร์บอนเครดิตแล้วก็เอาเม็ดเงินตรงนี้ครับที่เราได้จากคาร์บอนเครดิตนะครับกลับไปสู่ชุมชน นะครับในการดูแลชุมชนแสดงว่าชุมชนก็ได้ นะครับประโยชน์ในการดูแลป่าของของของตัวเองครับก็ทุกคนก็จะ win-win หมดครับฐานยิงจรวดเนี่ยเป็นสิ่งที่เราศึกษามานานแล้วนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าคนที่อยู่ในวงการดาวเทียมนะฮะก็จะทราบดีว่า ประเทศไหนนะฮะที่มาที่อยู่ในพื้นที่ที่ใกล้เส้นศูนย์สูตรศูนย์นะฮะหรือ equator เนี่ยนะครับ เป็นเป็นประเทศที่เหมาะสมนะครับในการที่จะยิงจรวดเพราะว่ามันใช้พลังงานน้อยนะครับก็ประเทศไทยแน่นอนครับเป็นประเทศที่เหมาะสมในเรื่องของของของภูมิประเทศนะครับในการจะสร้างฐานจรวดนะครับซึ่งเราก็ศึกษามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับกับหน่วยงานรัฐกับหน่วยงานความมั่นคงนะครับ ในการความเป็นไปได้ในเรื่องนี้ครับซึ่งซึ่งเรามองว่าในธุรกิจ ธุรกิจอวกาศตอนนี้นะครับ มันมีผู้ที่สร้างจรวด มากมายนะครับไม่ใช่แค่ สองสาม เจ้าในเหมือนกับในอดีตนะครับกับพวกมหาอำนาจแต่ตอนนี้มันมีจรวด หลายๆบริษัทมากนะครับที่พัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีจรวดนะครับ สิ่งหนึ่งที่เขาต้องการก็คือฐานยิง นะครับเนื่องจากว่าเขาต้องการ ฐานยิงมากในการที่จะยิงดาวเทียมในอนาคตนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็มองว่าประเทศไทยก็เหมาะสมนะครับแล้วก็ไทยคมในฐานะที่อยู่ในธุรกิจนี้ มายาวนานแล้วก็เข้าใจแล้วก็มีการใช้บริการเรื่องของจรวดมา ตลอด สามสิบ ปีนะครับแล้วก็มีพันธมิตรทั่วโลกเกี่ยวข้องกับในธุรกิจนี้นะครับเราก็จะร่วมกับภาครัฐนะครับในการดูซิว่าความเป็นเป็นไปได้นะครับในการที่จะใช้ประเทศไทยเป็นฐานยิงในอนาคตครับอ่าครับจริงๆไทยคมนะครับก็อยู่มา สามสิบสอง ปีแล้วนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราทำคิดว่าเราทำได้ดีก็คือการที่เราปรับตัวตามเทคโนโลยีต่างๆที่เกิดขึ้นมาตลอดเวลานะครับตลอด สามสิบ ปีเนี่ยเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับในโดยเฉพาะในเรื่องของธุรกิจดาวเทียมนะครับเราก็สามารถที่จะดัดแปลงแล้วก็ปรับตัวตัวเองนะครับแล้วก็พยายามจะ อาศัยเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆแล้วก็เอาเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเอามานำใช้ประยุกต์ใช้ในประเทศไทยนะครับอันนี้คือเป็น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  strategy ของเรามาตลอดนะครับ ไปในอนาคตนะครับเรามองว่าธุรกิจ Space Tech เป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์ในเรื่องของ อี เอส จี แบบตรงไปตรงมาเลยนะครับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในเรื่องของสังคมแล้วก็ธรรมาภิบาลนะครับ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ สิ่งที่เราทำเกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์พื้นที่ในประเทศไทยในการที่จะออกแบบพื้นที่ในประเทศไทยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับการดูแลในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ดูแลในเรื่องของมลพิษนะครับดูแลเรื่องของภัยพิบัติต่างๆอย่างเช่นน้ำท่วมหรือว่าไฟป่าที่เกิดขึ้นนะครับธุรกิจ Space เนี่ยครับสามารถที่จะตอบโจทย์เรื่องพวกนี้ได้แบบแบบแบบชัดเจนมากนะครับ ในเรื่องของสังคมนะครับสิ่งหนึ่งที่เราทำนะครับเป็นการช่วยให้ ตัวอย่างนะครับอย่างเช่นเกษตรกรนะครับในการตัดสินใจนะครับมีข้อมูลในการตัดสินใจในเรื่องของการปลูกพืชต่างๆให้มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็สิ่งทั้งหมดที่เราทำเกี่ยวกับเรื่องของ Space Tech นะครับมีความโปร่งใสนะครับข้อมูลตรวจสอบได้นะครับซึ่งมามองว่าการนำเทคโนโลยีตรงนี้นำมา สำหรับประเทศไทยนะครับก็สามารถที่จะช่วยในการพัฒนาเรื่องของระบบของประเทศไทยให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ นี่คือ Business Blueprint ของไทยคมครับ